คลิปนี้เป็นสูตรเทียบชนเด่นบนสองสูตรนะครับชนแล้วมานะครับ ตามคำขอ ที่พี่น้อง ได้คอมเมนต์มานะครับผมครับ กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับผมครับจะทำเป็นคลิปสั้นนะครับ คลิปบ้านๆนะครับไม่มีการตัดต่อ ไม่มีขาตั้งกล้องนะครับ งวดที่ผ่านมาออก แปด แปด หก เจ็ด ก็เข้าที่เลขเจ็ดนะครับ สูตรนี้ก็เข้าที่เลขเจ็ดนะครับ สูตรนี้เดินมาแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดงวดรวดนะฮะสิบเอ็ดงวดรวด แล้วก็เป็นมีการปรับสูตรนะครับ ก็จะขอย้ายมาทางนี้นะฮะฝั่งนี้นะครับ สูตร ง่ายๆครับผมครับใช้สิบบนบวกสิบบนนะฮะ สิบบนก็คือเลขหกนะครับ หกบวกหก เท่ากับสิบสอง สิบสองบวกสามนะครับ บวกสาม เท่ากับห้า บวกสี่นะครับบวกสี่ นี่คือปรับสูตรนะครับ ปรับสูตรนี่เขาเข้าตัวปรับ ทั้งสามงวดเลยนะครับนี่นะฮะปรับเป็นเลขเจ็ดก็มาเจ็ด ปรับเป็นเลขห้าก็มาห้าปรับเป็นเลขเจ็ดก็มาเจ็ดนะฮะคือเมื่อก่อนเป็นสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ปรับสูตรให้เขาเดินนะฮะเขาก็เดินนะฮะ บวกสี่เป็นเก้า ขออภัยนะครับคือ <coughs> ภูมิแพ้กำเริบ ครับผม งวดนี้คำนวณได้สอง ห้าเก้านะครับ อันนี้คืองวดที่สิบสองนะครับ สูตรนี้คำนวณได้สองห้าเก้านะครับ แล้วสูตรนี้นะฮะ สูตรนี้นะครับสูตรเราก็ง่ายๆนะครับสูตรหลักพันบวกสามคงที่นะฮะ แล้วก็บวกสามบวกหนึ่งนะครับ หลักพันของเราก็คือ เจ็ด สาม เจ็ด แปด หก เจ็ด หลักพันก็คือเลขเจ็ดนะฮะ หลักพันก็คือเลขเจ็ด เจ็ดบวกสาม คงที่ เท่ากับ สิบนะฮะได้ศูนย์ ศูนย์บวกสามเท่ากับสาม สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ นะครับ สูตรนี้คำนวณได้ศูนย์ สาม สี่ พอจะเอา จริงๆแล้วชนตัวไหนนี่ ศูนย์ สาม สี่ สอง ห้า หก เอ้ยสอง ห้า เก้า ไม่ชนนะฮะ งวดนี้ไม่ชนนะครับ ถ้าไม่ชนนี่ ผมจับวินเลย สอง ห้า เก้า ศูนย์ สาม สี่ หลักพันก็คือเลขเจ็ดบวกสามเท่ากับสิบ บวกสาม เท่ากับสามเท่ากับสี่ งวดนี้ไม่ชนนะครับผมครับงวดนี้ไม่ชน แต่ก็ชนสูตรอื่นนะครับ ศูนย์ สาม สี่ สอง ห้า หก สูตรนี้ชน ศูนย์ สูตรนี้ ชนสองกับสี่ สูตรนี้ไม่ชนนะครับตามคำขอที่พี่น้องได้คอมเมนต์เข้ามานะครับ บอกว่าให้ทำเทียบชน นะฮะ วันนี้เอาแค่สองสูตรก่อนนะครับแล้ว คลิปหน้าพอมีเวลาก็จะ มาทำให้ดูอีกนะฮะ ก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับผมครับที่ติดตามนะครับ กราบขอบพระคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับกราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจครับผมครับ ก็ ขอฝากช่องนะครับผมครับช่องสัญญานักแสวงโชคนะครับ เอาไว้อีกสักช่องหนึ่งเอาไว้เทียบกับค่ายอื่นๆนะครับฝากกดติดตามนะครับ ติดตามแล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้มีการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจครับผมครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลข สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผม ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องปองปายสุภูสุคนนะครับเนาะเราพบพอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ